สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องมีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ ที่เราไปได้กากกาแฟมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เศษผักเศษพืชเศษใบไม้นะคะ ก็เป็นสูตรพี่ต้อมแล้วก็สูตรป้ากิ๊กทำสวนนะคะ เพื่อนๆ คือว่าตอนแรกอะค่ะเราไม่รู้นะคะ เราก็เด็ดพวกใบไม้พวกนี้ค่ะเพื่อนๆ คือทิ้งถังขยะนะคะ แล้วก็บางทีก็เอามาแบบว่าปกคลุมดินบ้าง แต่บางทีอะค่ะเขาเหลือเยอะอะค่ะเพื่อนๆ เราก็มาแบบว่าทิ้งถังขยะเข้าไปอะค่ะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะตอนหลังเรามาดู ทางพี่ๆเขานะคะ แล้วก็ ป้ากิ๊กด้วยนะคะ ป้ากิ๊กก็สอนนะคะ ว่าแบบว่าทำอะไรก็คือต้องทำแบบที่ไม่ยากนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดมาอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะ อันนี้คือใบเหลียงนะคะเพื่อนๆ ซึ่งใบเขาแก่แล้วค่ะ แล้วก็เขาดกมากเยอะมาก เวลาเราไปทำอาหารนะคะ มันก็จะเหนียวไม่อร่อยใช่ไหมคะ เราก็ตัดเขาใหม่เพื่อที่จะให้เขาแตกนะคะ ส่วนใบอะค่ะ เราก็จะมาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพนะคะ เนี่ยค่ะเด็ดไปเลยนะคะ ส่วนกิ่งเล็กๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองเอาไปปักชำดูอย่างที่พี่ต้อมบอกนะคะ นี่ค่ะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยเดี๋ยวนี้นะคะ มีนา Channel ตัดปักชำหมดเลยค่ะ กิ่งอ่อนหรือว่ากิ่งแก่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็หาแบบว่า กล่องลังนะคะที่เราไม่ใช้แล้วเนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็ผักอย่างพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ อย่างถั่วในตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเรา มันเหี่ยวแล้วทานไม่หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มา ทำแบบนี้เลยนะคะ เป็นการช่วยลดขยะด้วยนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะ เราเก็บมาแบบว่าเยอะมากเลย ใบอะไรต่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาเป็นปุ๋ยได้หมดนะคะ แต่ว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการหมักค่ะเพื่อนๆ โดยการหมักนะคะ เขาก็จะต้องมีกากน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่มีกากน้ำตาลค่ะ อย่างที่ดูในช่องป้ากิ๊กอะค่ะ คือป้ากิ๊กบอกว่าทำอะไรง่ายๆนะคะ ก็มีน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะคะ แล้วก็มีเศษผักเศษพืชอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ใส่ลงไปเพราะว่ามีทั้งแบบว่าพวกที่เป็นใบเขียวหรือว่าผลไม้นะคะ แต่ก่อนนะคะ เวลาเรามีผลไม้ใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็จะทิ้งเนาะเหมือน คือถ้าทานไม่หมดอะค่ะ เราก็จะทิ้งเน่าไปนะคะ ตอนแรกๆอะค่ะ ก็ยังไม่รู้ค่ะ อย่างที่บ้านนะคะ เพื่อนๆมีมะเฟืองนะคะ นี่ก็กำลังแบบว่า เนี่ยค่ะ ดอกมงดอกไม้ที่เราไปเด็ดมาเราก็ใส่หมดเลยนะคะ ให้มีสีสันนะคะ นี้สูตรป้ากิ๊กนะคะ ขออนุญาตใช้สูตรป้ากิ๊กนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ใบมงใบไม้นะคะ เขียวๆที่เราเก็บมาเนี่ยค่ะ มันเป็นปุ๋ยได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่า อะไร เพราะว่าเราต้องมาทำการหมักค่ะเพื่อนๆ เรามีการหมักไว้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้สมบูรณ์นะคะ ก็คือเราก็ทยอยนะคะ เก็บพวก อ่า เศษพืช เศษผักที่เหลือใช้แล้วนะคะ อย่างที่บ้านนะคะ จะมีมะเฟืองเนาะ เนี่ยค่ะ มะเฟืองก็หล่นแต่ก่อนนะคะ ก็คือเราก็เก็บทิ้งถังขยะตลอดเลย เพราะว่าเวลาเขาหล่นเขาจะเป็นแมงหวี่ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ใส่หมักเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วเราจะผสมกากกาแฟด้วยนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือนิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ฟิว เพราะว่า อ่า จะมีตัวที่เราหมักไว้บ้างแล้วค่ะ เขาจะค่อนข้าง เอ่อ มีกลิ่นนะคะ คือพืชผักต่างๆอะค่ะ เราก็ช่วย ช่วยย่อยเขาหน่อยให้เขาเป็นแบบว่า อ่า เป็น เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างมะเฟืองเราก็บีบๆเขานิดนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะได้น้ำมะเฟืองมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ อะไรที่ เรามีนะคะ เราใส่หมดเลย อันนี้จะโชว์เพื่อนๆนะคะว่า ตอนแรกอะค่ะ เราทำถังแค่นี้เองนะคะ ทำไว้บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าเอาจากมะเฟืองอะค่ะ อ่า ที่ว่าร่วงหล่นนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่แค่น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็หมักเขาไว้แล้วก็ปิดเขาไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็เริ่มมีกลิ่นเปรี้ยว แล้วก็มีลาขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ว่าเราก็จะต้องมาช่วยย่อยเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีเวลาที่จะมาช่วยน้องย่อยเลย อย่างมะม่วงเนี่ยค่ะ ใส่เป็นลูกๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็มาบี้เอาเม็ดเขาออกนิดนึงนะคะ คั้นน้ำให้เขานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ กาก กาแฟที่เราได้มาจากร้านพี่ลุยเมื่อวานนะคะ นี่ค่ะ ลูดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ เกษตรยุคใหม่ใจต้องกล้านะคะ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อย่างที่พี่ต้อมเคยพูดนะคะ เอ่อ สูตรของใครก็เป็นของคนนั้น ดินตรงไหนนะคะ ในการผสมดินปลูกนะคะ แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะ นี่ค่ะ อันเนี้ย มีนา Channel ชอบมากเลย ปกติที่บ้านนะคะ เวลาซื้อผลไม้มานะคะ จะทานไม่ค่อยทันนะคะ แล้วก็จะเน่านะคะ เราก็ต้องทิ้งเสียดายค่ะ เสียดายของ ตอนนี้ช่วยลดโลกร้อนได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะที่เราทำไปอ่ะ เราใส่น้ำตาลกับใส่มะเฟืองอะค่ะ เราก็เก็บแบบมะเฟืองที่เขาตกอะค่ะเพื่อนๆ ที่เขาตกเราที่เราทานไม่ทันนะคะ เราก็เก็บใส่แล้วก็เทใส่ไปเลย เพราะว่าคิดว่ากล่องนี้ไม่พอแล้วนะคะ เราก็เลยเตรียมกล่องใหญ่มาเลยนะคะ ทีนี้มะเฟืองอะค่ะ เราก็ช่วยเขาบี้นิดนึงนะคะ นี่ ก็จะผสมผสมกันแบบนี้นะคะ ก็คือเศษอาหารหรือว่าเศษพืชผักเราก็มาใส่ในนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็คือ นี่ค่ะเพื่อนๆ กากกาแฟค่ะที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ ได้มาเราก็แบ่งปันเพื่อนบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งปันน้องๆไปด้วยที่เขาไม่มีนะคะ กากกาแฟค่ะเราก็มาบี้นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ผสมค่ะโหหอมมากเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราก็ได้ความอนุเคราะห์มาจากพี่ลินนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ที่คอยช่วยสอนช่วยปลูกนะคะ นี่ค่ะ ใส่กากกาแฟไปเลย หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเรากะว่าเราจะทำปุ๋ยหมักอะค่ะ เต็มกระถางนี้ เอ้ย เต็มถังนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผลไม้อะค่ะ ก็จะมีมาเรื่อยๆ อย่างเช่นมะเฟืองอะนะคะ เขาก็จะหล่นมาทุกเช้าค่ะ เขาดกมากเลยนะคะ นี่ขนาดเราไม่ได้ทำอะไรเขามากมายเลยนะคะ พืชผักต่างๆอะค่ะ อย่างบางทีอะค่ะ อย่างที่พี่ต้อมบอกเนาะ ถ้าเขามีความสมบูรณ์ในตัวเองอะค่ะ ต่อให้ดินแบบไหนน้ำแบบไหนเขาก็อยู่รอดได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็คลุกนะคะ ช่วยเขาผสมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม ใส่อีกนิดนึงนะคะ ใส่ทั้งถุงเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ จะต้องมี มีผัก มีอย่างอื่นเข้ามาผสมอีกนะคะ มีทั้งกากกาแฟกากชานะคะ แล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปนะคะ เดี๋ยวขอคลุกเขาก่อนนะคะ เพราะว่ากาแฟค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะบี้ๆ กาแฟหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ โห จะบอกว่าปุ๋ยอะค่ะ อยู่ใกล้ตัวเราแค่นี้เองแต่ก่อนนะคะ ช่องมีนา Channel อะค่ะ จะซื้อแต่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมดนะคะ เพราะว่าเราเริ่มมีต้นไม้เยอะเนาะ คือหนึ่งกิโลอะค่ะ ก็ไม่พอใส่นะคะ ก็ต้องซื้อหลายกิโล กิโลหนึ่งก็เกือบสองร้อยค่ะเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยละลายช้าที่เรารู้จักครั้งแรกนะคะ ในการปลูกต้นไม้นะคะ ส่วนปุ๋ยอื่นๆนะคะ ปุ๋ยเคมีอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะ ต้องระวังนะคะ นอกจากออสโมโคสแล้วค่ะ อย่างอื่นจะค่อนข้างอันตราย ถามว่าอันตรายยังไง ตอนนั้นนะคะ มีนา Channel เคยแบบว่าไปซื้อ อ่า ปุ๋ยเร่งใบเร่งดอกนะคะ เราก็ไม่รู้ค่ะ เราก็คิดว่าใส่ได้อย่างออสโมโคสนะคะ ผสมดินอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ ปรากฏว่าโอ้โห พืชนะคะ เหมือนกับเขาช็อกปุ๋ยอะค่ะ เขาร้อนนะคะ เขาตายเลยค่ะ เพื่อนๆแบบ แบบหน้างอคอหักไปเลยอะค่ะ มองแหม่งกันไปเลยทุกต้นเลยนะคะ เราก็ไปถามคนขาย <laughs> คนขายเขาบอกว่ามันไม่ได้ใส่อย่างนั้น ปุ๋ยพวกนี้ค่ะ มันจะต้อง ใส่แล้วก็จะต้องอ่าลดน้ำให้ปุ๋ยละลายนะคะ แต่ว่าเราอะค่ะ เล่นเอาไปแบบผสมแบบออสโมโคสเลยผสมดินแล้วก็โรยตามแบบว่าตาม ตามต้นเขาอะค่ะ มันทำให้เขาเกิดความร้อนนะคะ โหเพื่อนๆค่ะ นี่ เราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยแต่ว่าพอดีว่ากากกาแฟนะคะเขายังไม่ละลายค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะมีนา Channel ก็จะมีปุ๋ยธรรมชาติไว้ใช้เองต้องขอบคุณช่องพี่ต้อมนะคะ ช่องป้ากิ๊กนะคะ ช่องแม่ก้อย ช่องสาคู Channel นะคะ ซานเต๋อนะคะ แล้วก็หลายๆช่องนะคะที่ว่าเราก็ไปดูเคล็ดลับมานะคะ แม่บีปลูกผักนะคะ นี่นะคะหลายช่องเลย บางคนเราก็ยัง เอ่ยชื่อไม่ครบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังคลุกเคล้า นี่ค่ะเห็นไหมคะ หอมค่ะ หอมกาแฟ แล้วกาแฟค่ะ มีไนโตรเจนสูงนะคะ โอ้โห เราโชคดีมากเลยค่ะ ได้กากกาแฟมาเยอะเลยนะคะ โห พี่เขาเก็บมาให้ตั้งสี่ห้าถุงนะคะ ก็แบ่งเพื่อนบ้านแบ่งน้องเขาไป คนละสองถุงนะคะ เราก็เหลือไว้ อ่า สองถุงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นหัวเชื้อที่เติมนะคะ เราจะใส่ลงไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่หลาย เขาเรียกว่าอะไรอะหลายเดือนมากแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยต้องสักประมาณสามเดือน แล้วก็ให้เราทำต่อเชื้อเพิ่มนะคะ แล้ววันนี้มีนา Channel ก็ได้สูตรการต่อเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะ ราดรถไปเลยค่ะ นี่ ที่เพื่อนๆเห็นในในกล่องนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ในกล่องนี้ค่ะ มีนา Channel ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลก็เป็นตัวเขาเรียกว่าอาหารของจุลินทรีย์เนาะ อันนี้เราก็มาคลุกเคล้าให้อีกทีนึงนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเป็นน้ำปุ๋ยหมักชั้นดีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วพอเรามีอะไรนะคะที่เหลือใช้นะคะ เศษวัสดุจากในครัวหรือว่าใบไม้นะคะ เราก็มาใส่ได้เลยค่ะ เพราะใบไม้ต่างๆ ใบสีเขียวค่ะ เขาก็จะมีแร่ธาตุของเขานะคะ ส่วน ผักผลไม้ที่เป็นสีเหลืองอะค่ะ เขาก็จะมีแร่ธาตุของเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขาก็จะมาทำเป็นปุ๋ยให้เราค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มีนา Channel ขอคนก่อนนะ เราก็ดูปริมาณนะคะ กากกะเอานะคะ กากน้ำตาล กากน้ำตาลไม่มีก็น้ำตาลทรายเลยค่ะ เพื่อนๆ น้ำตาลทรายธรรมดาเลยเนี่ยค่ะ อย่างที่ป้ากิ๊กบอกเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็เรียบร้อย ขอดมนิดนึง หืม ไม่เหม็นนะคะเพื่อนๆ เพราะปกติอะน้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะมีกลิ่นตุๆอ่ะ อ่า เขาตุมากเลยค่ะ อื้อหือ ดมซะ เพราะว่าเขาจะกลิ่นเหมือนไข่เน่าเนาะนะคะ พอเรามาใส่กับกากกาแฟค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ หอมค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เกษตรนะคะ ตั้งแต่มาทำเกษตรอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราประหยัดได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับชีวิตที่พอเพียงนะคะ หลังจากพิษโควิดเนาะ เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเหมือนมีนา Channel นะคะ ก็ค่อนข้างมีนา Channel ก็ค่อนข้างเกิดผลกระทบนะคะ กับช่วงภาวะโควิดนะคะ ก็ได้ต้นไม้นี่แหละค่ะเพื่อนๆ เป็นที่เยียวยาหัวใจนะคะ คือเราไม่คิดมากค่ะ อยู่กับเขาเป็นวันๆเลย เราก็มีความสุขนะคะ ตัดแต่งไป แยกกิ่งแยกพันธุ์นะคะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆบ้านนะคะ แบ่งกันไปแบ่งกันมาค่ะ มิตรกระจิตมิตรกระใจนะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เพื่อนๆเห็นข้างๆอะค่ะ ฤาษีผสมนะคะ เราซื้อมาก็ไม่กี่สายพันธุ์นะคะ แต่เราก็สามารถที่จะขยายแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านได้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรดีๆนะคะ จากช่อง YouTube เกษตรต่างๆนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจอ้อ ลืมพูดไม่ได้ค่ะ พี่เสดำนะคะ เป็นคนแรกที่เข้ามาให้กำลังใจในการทำ YouTube นะคะ อ่า พี่เขาจะคอยบอกตลอดเลยค่ะว่าให้กำลังใจนะเธอ อ่า นะคะ เราก็แรกๆตอนทำ YouTube นะคะ เพื่อนๆ โห กว่าจะมีคนติดตามใช่ไหมคะ ครบ กฎของ YouTube แบบมันก็จะต้องมีคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะคะ แล้วก็ชั่วโมงการดูอะค่ะเพื่อนๆ ก็จะต้อง มี สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมคะ เชื่อไหมคะ สาม เดือนแรกที่ทำอะค่ะ ยังไม่ถึงร้อยเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครดูเลย และอีกอย่างเราก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปด้วยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง ซึ่ง เราก็ไปให้น้องเขาช่วยทำอะนะคะ เราก็ทำไม่เป็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอครบร้อยคนนะคะ ก็แบบเจอเพื่อนคนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาช่วยกด subscribe ให้อะไรเงี้ยนะคะ ให้ช่วยให้ช่วยกดติดตามเนาะ พอครบร้อยคนนะคะ เราก็มาเรียนรู้ว่าจริงๆมันไม่ต้อง perfect ก็ได้นี่นา เราตั้งกล้องเราก็ถ่ายได้ หน้าคลิปอะไรต่ออะไรเราก็ยังทำไม่เป็นค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า เราเรามีความรักในการอยากทำอะค่ะเราอยากมีช่องของตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ มาปิ๊งที่พี่ที่เขาให้กำลังใจคนแรกเลยนะคะที่ไม่ใช่เพื่อนๆนะคะก็คือพี่เสดำนะคะต้องขอบคุณพี่เสดำณที่นี้ด้วยนะคะก็ให้กำลังใจกันมาตลอดเลยค่ะแล้วพอมาเจอช่องพี่ต้อมโอ้โห ทีนี้ การผ่านกฎอะค่ะจากที่เจอช่องพี่ต้อมนะคะแล้วติดตามพี่ต้อมมานะคะนอกจากพี่ต้อมจะให้ความรู้นะคะเรื่องการเกษตรแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ต้อมยังให้ความรู้เรื่องการทำ YouTube ด้วยค่ะ หลังจากติดตามพี่ต้อมมาพี่ต้อมบอกว่าทำคลิปรัวๆไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรนะคะ แล้วก็พี่ต้อมก็ชวนทุกคนนะคะให้มาเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วพี่ต้อมก็สอนร้องเพลงบ้างอะไรบ้างเรารู้สึกแบบว่าเรามีพี่สาวเรามีพี่ชายเรามีกัลยาณมิตรดีๆอะค่ะเชื่อไหมคะตั้งแต่รู้จักพี่ต้อมในช่องพี่ต้อมอะนะคะพี่ต้อมปลูกผักอะนะคะเอ่อ เดือนครึ่งค่ะ ขึ้นมาเป็นพัน subscribe แล้วก็มีคนติดตามพันกว่าคนนะคะแล้วก็ชั่วโมงในการดู สี่พัน ชั่วโมงเป็นไงคะเพื่อนๆเพราะว่า วันนั้นนะคะแบบคือหลังจากฟังพี่ต้อมแล้วอะ พี่ต้อมพูดแบบว่า มันเหมือนคติการใช้ชีวิตอะค่ะไม่ต้อง perfect ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากอย่างอย่างของช่องมีนา Channel อะค่ะบางอย่างก็ยังทำไม่เป็นนะคะคลิปเอยตัดต่อหน้าปกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำไปแล้วก็ลงคลิปรัวๆเลยเราทำไปเพราะใจรักค่ะเดี๋ยวเราก็จะเจอคนที่รักเหมือนเราเอ็นดูเรามาดูเราเหมือนกันนะคะมีนา Channel ก็จะต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกคนเลยค่ะที่ช่วยกดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะแล้วก็ดูช่องคลิปของมีนา Channel นะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะเรามาช่วยกันทำการเกษตรนะคะเพื่อนๆเพราะมันเป็นการเยียวยาหัวใจได้ค่ะตอนนั้นมีนา Channel ประสบ กับภาวะโควิดค่อนข้างเยอะเนาะรายได้เนี่ยค่ะตกไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะซึ่งก็ไม่ใช่แต่เราคนเดียวนะคะเราก็ต้องมองรอบตัวว่าคนอื่นก็เป็นนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำใจนะคะว่า เราจะทำอะไรล่ะที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เราก็มาคิดในสิ่งที่ตัวเรารักอ่าพอเราเริ่มปลูกต้นไม้นะคะเรามีความสุขกับการปลูกต้นไม้อย่างบางคนนะคะมีความสุขกับการกินใช่ไหมคะบางคนมีความสุขกับการ ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำคลิปเลยค่ะอันนี้คือคำสอนของพี่ต้อมนะคะที่แบบว่าให้ทุกคนนะคะทำคลิปแล้วก็มีช่องของตัวเองเดี๋ยวก็จะมีคนที่เหมือนเหมือนเราอะค่ะมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เองนะคะวันนี้นะคะมีนา Channel ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ทุกช่องนะคะ ที่มีนา Channel ไปดูนะคะ แล้วก็เป็นความรู้ให้มีนา Channel นะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังใจให้มีนา Channel นะคะ ตอนนี้ค่ะกำลังใจดีขึ้นนะคะ พอกำลังใจเราดีค่ะเพื่อนๆเชื่อไหมทุกอย่างมันก็จะค่อยๆเริ่มดีนะคะมีนา Channel อยู่กับต้นไม้อะค่ะ ตั้งแต่พิษโควิด ตั้งแต่ละลอกเอ่อ ละลอกสองเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่แต่ละลอกล่าสุดก็คือตั้งแต่ต้นปีเนาะโอ้โหมันมันแย่มากเลยค่ะ เศรษฐกิจมันมันแย่มากๆเลยอะค่ะ เราก็ไปหาต้นไม้บ้างแรก ๆ ก็คือไปขอเขานะคะ เพื่อนๆคือแบบว่า เอ่อไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะ ก็ไปขอน้องอ้อนะคะเอ่อขอคนนู้นขอคนนี้ค่ะเขาก็ให้มานะคะ เพื่อนๆก็จะแบบว่ามีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวจะโชว์นะคะว่าเนี่ยค่ะ เราเอาต้นไม้ไปให้เขานะคะเขาก็เอาต้นไม้ให้เราพอดีมีนา Channel ได้ต้น คะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือว่าต้น ผงชูรสมา ซึ่งพี่ต้อมบอกว่าผัดหรือว่าเจียวไข่อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆได้มาเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเราแช่น้ำไว้นะคะ แตกใบใหม่แล้วเห็นไหมคะ เดี๋ยวมีนา Channel ก็จะลงปลูกอันนี้ได้มาจากน้องแสงนะคะ น้องแสงแม่น้องออนิว เอ ไนน์ นะคะ แล้วก็ออโต้นะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนนะคะ ฝากขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับเพื่อนๆที่เริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ทุกๆท่านนะคะ แล้วฝากเป็นกำลังใจกับทุกคนที่เจอภาวะโควิด แล้วมีผลกระทบกับการงานเหมือนมีนา Channel นะคะ สู้ๆกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ